ไลฟ์ขึ้นยังอ่ะ เจไลฟ์เอาจริง เออ มามามา มีเพชรประมาณเท่านี้นะ ก็สะสมอยู่ที่ 36 ก็มีการันตี คือยังไงก็ได้ Kazuha ปลดดาว1แน่ๆ แต่ว่าปลดดาว2ไม่รู้ว่าได้หรือเปล่า อ่ะ ไปเลย 40 เมื่อกี้ 46 อันนี้ 56 โอเค ต่อไป 66 ได้แต่น้องเหยาๆ แต่เต็มหมดแล้วแหละ อันนี้ 76 ไม่ทอง เลเซอร์ 86 ฮะ นับผิดหรือเปล่า ไม่น่าใช่นะ จริงเหรอ นับใหม่สิ อ๋อ อันนี้ 30 31 31 บวก 40 เป็น 71 โอเค ต่อไปนี่แหละมาแล้ว ฮะ <laughs> ทำไมลึกจังอะ เดี๋ยว Kazuha ทำไมลึกอะ โอเค เบิ้ลไหม 2 3 4 5 6 7 8 9 9 19 แลกมา 10,000 29 ออกลึกอ่ะ 39 ออกทอง Kazuha ลูกแม่ Kazuha ลูกแม่ Kazuha ลูกแม่ ได้โปรด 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 รอดมาก C2 เดี๋ยวมาดู Kazuha ของเรานะ ก็คือได้ C2 ได้ C2 แล้ว น้องบอกว่าอยากได้ C3 ไหม เหลืออยู่ 6,800 ให้น้อง อ่ะ ได้อยู่ มาเริ่มใหม่ เริ่มใหม่ มา ต่อจากเดิม ถ้าทองที่3หลุดล่ะ ก็ไม่รู้ วัดดวง อันนี้ครั้ง30ละ ต่อไป40ต่อไป50มาต่อ กดไปเท่าไหร่เนี่ย อันนี้50แล้วไหม เดี๋ยวแลกร้านค้า ไป60ทองละ ถ้าเกิดว่าน้องเลือก ก็คือน้องเลือก ถ้าเกิดว่ารูเลตก็ไป 4.0 เลยนะคะ ว่าไปเมืองน้ำละ <laughs> แก 46 เลยปะ เดี๋ยวทักหาร้านแป๊บนะคะ เดี๋ยวจะมาไลฟ์ใหม่นะคะ ปลด C6 กันค่ะทุกคน ไม่ เราพี่ตั้นถึงแล้วมังกรล่ะ ไม่ เราจะใจวู่วาม เอาไงดี ล่าสุดตบตีกับตัวเองแล้ว เฮ้ย ได้อยู่ เผื่อเบิ้ล ไม่เบิ้ล โอเค เรียบร้อย สรุปจบที่ C3 ดีใจอ่ะ น้อง ดีใจอ่ะ ลูกเติบโตอ่ะ เดี๋ยวนะ เอานาฮิดาออกก่อน
Sounds good to me.
โอ้ย มันต้อง C6 หรอไหมอ่ะ อีกแค่3ดาวเองอ่ะ ใช่ไหม 3-4 แพ็คก็ได้แล้วมั้ง เดี๋ยวค่อยมาต่อกันนะคะ เดี๋ยวรอดูก่อนนะว่า เอายังไงดี เขาว่าไม่หลุดเลยจนไปถึง C3 งั้นไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ